ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าข้าคงไม่เสียตาข้างหนึ่งไปเปล่าๆและเสียหน้าต่อหน้าผู้นำนิกาย วันนี้ข้าจะทำลายจิตวิญญาณของเจ้า ทำให้เจ้าไม่สามารถกลับมาเกิดได้อีกต่อไป ลมสามารถเอาชนะน้ำได้ พลังแห่งสวรรค์รอบตัวเด็กคนนั้นเริ่มสั่นสะเทือน กู่ซวนเฉินระวังด้วย ฮ่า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 กู่ซวนเฉินความตายของเจ้ามาถึงแล้วไปพบกับมดที่ตายในโลกเบื้องล่างซะเถอะ ภายนอกหอคอยส่วนหลิง ท่านปู่ศิษย์จากทุกสาขาได้ออกจากหอคอยแล้ว แต่ยังไม่เห็นกู่ซวนเฉินและกวนซันเย่ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับหอคอยส่วนหลิง และพวกเขาทั้งสองยังอยู่ในหอคอย มันเป็นเรื่องบังเอิญมากเกินไป รายงานท่านอาจารย์ต้องใช้เวลาหนึ่งก้านธูปเพื่อซ่อมแซมไข่มุกแห่งจิตวิญญาณขอรับ หนึ่งก้านธูปเหรอ เวลาภายในหอคอยส่วนหลิงแตกต่างจากเวลานอกหอคอย นับตั้งแต่ที่เข้าไปในหอคอยวันและคืนคงจะผ่านไปที่นั่นหลายวันแล้ว ท่านปู่เมื่อกู่ซวนเฉินเข้าไปในหอคอย เขาได้เผายันทางจิตวิญญาณของเขาและไม่สามารถสื่อสารกับโลกภายนอกได้ หากต้องรอหนึ่งก้านธูปไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอาละข้าจะไปดูภายในหอคอย นางพูดถูกเรารอไม่ไหวแล้ว เอ๋ พี่วูหยาท่านกำลังทำอะไร ผู้นำนิกายไม่ได้พูดไปแล้วหรอว่าก่อนที่เขาจะออกจากความสันโดษการแข่งขันนี้จะให้ท่านและข้าดูแล ในฐานะผู้ดูแลตอนนี้ท่านกำลังพยายามบุกเข้าไปในหอคอยงั้นหรือ ลูกแก้ววิญญาณได้รับความเสียหายชีวิตและการตายของเหล่าสาวกในหอคอยนั้นไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด ในฐานะผู้อาวุโสเราไม่ควรกังวลความปลอดภัยของพวกเขาหรือ นิกายให้ความสำคัญกับศิษย์ของตนเสมอ และทุกคนจะได้รับยันฝ่ายวิญญาณก่อนเข้าสู่หอคอย แต่ถ้าใครคนหนึ่งต้องทนทุกข์ทรมานกับผลที่ตามมาเพราะความเย่อหยิ่งคนอื่นจะผิดได้อย่างไร เจ้า ดูนั้นมีบางอย่างเกิดขึ้นกับหอคอย นะนี่มันอะไรกัน พลังแห่งสวรรค์ที่ถูกรบกวนนั้นควบแน่นเข้าด้วยกันตามทิศทางของลม อ๋อ แบบนี้นี่เอง น้ำไม่มีสีไม่มีกลิ่นมองไม่เห็นแพร่หลายและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เด็กคนนั้นใช้สิ่งนี้เพื่อทำลายสถานการณ์เขาฉลาดจริงๆ ข้าคิดว่ามันยังไม่เพียงพอ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมเขายังไม่ตาย ท่านพ่อพูดว่าเทคนิคต้องห้ามนี้เพียงพอที่จะฆ่าเขาได้ แต่น่าเสียดายที่เจ้าไม่มีโอกาส ไม่ ตอนนี้ใช้ชีวิตของเจ้าเพื่อชดใช้บาปของเจ้าซะ ไม่จริง เจ้าสมควรตายแล้ว พวกเจ้าเห็นมันไหม นี่คือกวนซันเย่ ในที่สุดข้าก็ทำลายชีวิตของเขาเพื่อพวกเจ้าได้แล้ว ดูเหมือนว่าการต่อสู้ของเจ้าจะรุนแรงเกินไป และพื้นที่บนชั้น 5ก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เอ๋ ทางเดินที่นำไปสู่ชั้น 6ปรากฏขึ้นแล้ว กวนซันเย่ก็ตายแล้ว เจ้ายังต้องการไปต่อไหม มันอยู่ตรงหน้าแล้ว มีเหตุผลที่จะไม่ไปต่อด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อน กู่ซวนเฉินเป็นชื่อของเจ้าใช่ไหม การเข้าสู่หอคอยซวนหลิงของเจ้าต้องเกี่ยวข้องกับคนเมื่อกี้ใช่ไหม ในเมื่อเขาตายแล้วทำไมเจ้าต้องไปต่อล่ะ ข้าชอบมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เจ้าเห็นไหมว่าการขึ้นไปให้สูงกว่านั้นจะเป็นอันตรายและชั้นนี้ก็จะอยู่ได้อีกไม่นาน ดังนั้นทางที่ดีเจ้าควรออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด มันคือรอยแยกหลิงโป หากเจ้าตกอยู่ในนั้น พลังชีวิตของเจ้าจะเสียหายอย่างรุนแรง หรือการบ่มเพาะของเจ้าจะถูกทำลายโดยสิ้นเชิง เฮ้ นี่เจ้ากำลังยืนทำอะไรอยู่ แล้วเจ้าล่ะ ทำไมไม่ไปด้วยกัน ข้า เอ๋ เจ้าจะทำอะไร โอ้ เจ้าไม่มียันของศิษย์ภายในนิกายติดตัวเจ้าเลย และเจ้ารู้จักสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดี เจ้าเป็นใครกัน ฮ่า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  คนงี่เง่า มันยากสำหรับเจ้าที่จะจากไป หยุดนะ ข้ายังอยู่ที่นี้ ยังไม่ถึงตาที่เจ้าจะเข้ามาแทรกแซง
ฮ่าฮ่าฮ่าหายใจเข้าเฮือกใหญ่เลยนะ ข้าคิดว่าเจ้าทนไม่ได้ที่จะโจมตีเขาคนนี้
เสียงนี้ทำให้ปวดหัว
เจ้าแยกข้าตั้งแต่แรก แต่เจ้าไม่สามารถเอาชนะข้าได้อีกต่อไป เมื่อกี้เจ้าประมาทและทำลายพลังของเจ้า ตอนนี้เจ้าอยู่ภายใต้ข้า เจ้าจะหยุดข้าได้อย่างไร
ฮ่า
ฮ่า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 มันเจ็บมากไหม ทนไม่ได้หรอ ทำไมเจ้าไม่รวมตัวกับข้าล่ะ
หุบปาก หุบปากเดี๋ยวนี้
ในเมื่อเจ้าไม่เคารพข้า ข้าจะใช้โอกาสนี้เพื่อฆ่าเจ้าก่อน แล้วข้าจะดูดซับเขาทีหลัง อะไรกันเนี่ย เป็นอะไรไป ไม่ควรที่จะกล้าต่อหน้าข้ามากกว่านี้หรอ
นี่เจ้า เจ้าไม่รู้สึกเจ็บปวดเมื่อได้ยินเสียงเมื่อกี้หรอ
เจ็บปวดหรอ ข้าแค่รู้สึกมีเสียงดังนิดหน่อย